สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ เอฟ อาร์ และอาวุธ Burst ของซีดานนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูที่รายละเอียดตัวละครก่อนนะครับสำหรับตัวซีดานเนี่ยจะมีชุด costume ทั้งหมด สอง ชุดนะครับ อันนี้คือชุดดั้งเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดคอสชุดที่หนึ่ง ส่วนชุดคอสชุดที่สองเนี่ยจะเป็นชุด fan art ที่เป็นชุดโจรนะครับ ถ้าเกิดใครชอบชุดไหนก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูที่เกาะ ลูฟิเนียหรือว่าเกาะฟ้ากันนะครับสำหรับเกาะของตัวซีดานเนี่ยเป็นเกาะที่ให้ค่าความสามารถกับตัวเองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ limit break อาวุธ เอฟ อาร์ เต็มแล้ว แล้วก็ limit break อาวุธ burst เขียวแล้ว ผมก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับ เพื่อที่จะทำ damage สูงสุดของตัวซีดานเองนะครับ ต่อมาเรามาดู type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีของซีดานเนี่ยจะเป็น damage กายภาพระยะใกล้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาเป็น sphere แนะนำนะครับสำหรับ sphere แนะนำเนี่ยก็จะมีลูก A นะครับแล้วก็ลูก E นะครับสำหรับลูก A นะครับให้เราใส่เงื่อนไขประเภทแปะ debuff แล้วได้ค่าต่างๆนะครับหรือเป็นเงื่อนไขเบรกก็ได้นะครับเพราะว่าตัวซีดานเนี่ยมีการแปะ debuff ทุก skill อยู่แล้ว แล้วก็มีการเบรกในบาง skill ถ้าเราจำตัว skill ของซีดานได้นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมจะเน้นไปที่เงื่อนไขแปะ debuff ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเงื่อนไขแปะ debuff สำหรับลูก A เนี่ยเราก็มาเป็นเงื่อนไขที่สองนะครับก็คือเบรกแต่ถ้าเกิดเงื่อนไขเบรกยังไม่มีอีกนะครับ อ่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเบรกนะครับถ้าเงื่อนไขเบรกยังไม่มีอีกก็เอาเงื่อนไขโจมตีตามปกติเลยนะครับก็คืออ่านี่นะฮะ break monster หรือว่าโจมตี monster ที่ที่อยู่ในสถานะเบรกแล้วได้ค่าต่างๆนะครับประมาณนั้นซึ่งค่าที่ผมจะเน้นก็คือค่า attack นะครับเพราะว่าการเด้ง Brave ของตัวซีดานเนี่ยมันคิดจากค่า attack ของตัวเองนะครับก็จะเน้นไปที่ค่า attack เป็นหลักนะครับ ทีนี้เรามาดูลูก E นะครับลูก E ก็เหมือนกันนะครับก็เน้นไปที่เงื่อนไขแปะ debuff แล้วได้ค่าต่างๆนะครับก็แน่นอนครับว่าก็จะมีน้องยอฟฟี่นะครับหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มีอ่าคูควิสติสนะครับที่เป็นเงื่อนไขแปะ debuff นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้แน่นอนเลยคืออารอนนะครับแปะ debuff แล้วได้ค่า attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าตัว ซีดานเนี่ยโจมตีเป็นกายภาพระยะใกล้อยู่แล้วนะครับแล้วเงื่อนไขของอารอนเนี่ยก็คือกายภาพระยะใกล้นี่นะฮะ ถ้าเกิดไม่มีสามลูกนี้เนี่ยก็เลือกใส่ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับเอาตามที่เรามีนะครับแต่ถ้าเกิดมีภายในที่ผมบอกก็ใส่ที่ผมแนะนำไปนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ยก็แนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Brave สามร้อยสามสิบ นะครับ สำหรับ เอฟ อาร์ level นะครับ ถ้าเกิดใครที่ Limit Break อาวุธ เอฟ อาร์ แล้วนะครับ แล้วก็อัพ เอฟ อาร์ Echo แล้วก็ทำ burst เขียวแล้วนะครับ ผมแนะนำให้อัพที่เลเวลห้าสิบเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มี burst เขียว อันนี้ก็อยู่ที่ตัวเพื่อนๆจะตัดสินใจนะครับว่าจะทำซีดานห้าสิบหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวซีดานเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีอาวุธ burst นะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้นะครับ เพียงแต่ว่าความสามารถของ buff burst เนี่ยมันส่งผลกับตัวซีดานอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็แนะนำให้มี burst ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มี burst แต่ว่าอัพสกิล เอฟ อาร์ Echo ไปแล้ว อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจเลยนะครับ ว่าจะเอาแค่ สิบ สามสิบ หรือว่า ห้าสิบ นะครับ เพราะว่ายังไงจากที่ผมไปเล่นจริงเนี่ยมี buff burst แล้วเป็น burst เขียวอะยังไงก็ดีสุดครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง สิบ ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ สำหรับ summon วัวนะครับที่ผมไม่ได้เอาเงื่อนไขเติมเลือดนะครับ เป็นเพราะว่า buff burst ของซีดานนะครับเมื่อทำการแปะ debuff จะทำการเติมเลือดให้กับฝั่งเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่จำเป็นที่จะต้อง เพิ่มการเติมเลือดไปอีกนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็เต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเลือกเลือกที่จะใช้ ลด เอช พี damage ที่ได้รับจาก monster ห้าเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับสำหรับ summon วัวนะครับ ต่อมาเราก็มาดูคริสตัล passive แนะนำนะครับ ผมก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าคริสตัล passive เนี่ยไม่มีอะไรตายตัวนะครับ อยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเพียงการแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูที่รหัส A กันเลยนะครับ ซึ่งรหัส A เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สี่ อันนะครับ จะมี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม และ เอ สี่ นะครับ สำหรับ เอ หนึ่ง เนี่ยก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับส่วน เอ สอง เนี่ยใส่เอาไว้ combo กับตัวสกิล อี เอ็กซ์ ของซีดานนะครับ เพราะว่าสกิล อี เอ็กซ์ ของซีดานเนี่ยบังคับลอยนะครับ ซึ่ง เอ สอง เนี่ยจะทำให้ คนที่ลอยตามขึ้นมา สอง คนเนี่ยลดการใช้ Brave ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่กดตีเลือดนะครับ ส่วน เอ สาม เนี่ยผมมองว่าเหมาะกับซีดานนะครับ เพราะว่า เอ สาม เนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่า buff บนหัวเนี่ยจะลด สอง turn ทุกๆการออก action หนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าซีดานเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ว่าจะกดสกิลอะไรก็จะได้รับ buff ประจำตัวอยู่แล้วนะครับทำให้ buff ประจำตัวเนี่ยมันไม่หมดนะครับ แล้วก็ special buff เนี่ยมีระยะเวลา สิบสอง turn ต่อการกด หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราสามารถใช้ เอ สาม ได้หลักๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ข้อดีของ เอ สาม เนี่ยคือเพิ่ม เอช พี Damage Limit สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอันอื่นเนี่ยช่างมันนะครับ ผมเน้นเน้นที่ค่า เอช พี Damage Limit นะครับที่ได้ ส่วน เอ สี่ เนี่ยอืม เอ สี่ มันก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าตัวซีดานเนี่ยเมื่อเบรกแล้วนะครับ จะได้ turn ต่อเนื่องทันทีนะครับ เพียงแต่แค่ว่าไอตัว เอ สี่ เนี่ยมันแค่เพิ่ม Brave damage หนึ่งฮิตนะครับ จากการที่เราได้ turn ต่อทันที ไม่ว่าจะเป็นการเบรกหรือว่าเปิดอ่า burst ใหญ่นะครับสำหรับ เอ สี่ เนี่ยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมขอเน้นไปที่ เอ สาม ก่อนนะครับ ถ้าเป็นรหัส A นะครับ ต่อมาเป็นรหัส U นะครับ รหัส U เนี่ยจะมี สอง อันนะครับ ก็คือ ยู หนึ่ง กับ ยู สี่ นะครับ ยู หนึ่ง ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ debuff อ่าไม่ใช่ฮะ buff กรอบทองนะครับ อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะเน้นในรหัส U คือ ยู สี่ นะครับ เพราะว่าตัวสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นสกิลที่มีรอบการตีเลือดสูงที่สุดของซีดานนะครับ แล้วก็นอกจากการรอบตีเลือดสูงสุดแล้วเนี่ยยังสามารถงัดลอยเป้าหมายแล้วตีเพิ่มขึ้นกลางอากาศอีก สอง ทีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเน้นที่ ยู สี่ อีก หนึ่ง อันนะครับ ก็จะเป็น เอ สาม กับ ยู สี่ นะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยก็เลือกใส่ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ส่วนรหัส D ไม่มีอะไรจะแนะนำนะครับ ก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ ตามสถานการณ์หน้างานและด่านที่เจอนะครับ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียดสกิลนะครับสำหรับตัวซีดานเนี่ยจะโจมตีแรงเมื่อโจมตี monster ที่มี debuff บนหัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวซีดานนะครับจะเล่นกับ debuff เป็นหลักนะครับ นี่นะฮะ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันที่สกิล อี เอ็กซ์ ก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มเกมมาเนี่ยสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยเกรดมันเต็มเลยนะครับ สำหรับสกิล อี เอ็กซ์ นะครับอย่างแรกเลยนะครับจะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หนึ่งฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุดนะครับ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และเป้าหมายข้างจะโดน damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากนั้นจะทำการบังคับลอยเป้าหมายที่เราเลือกโจมตีนะครับ เราก็ทำการแปะ debuff T ให้กับ monster ทั้งหมดนะครับจำนวน ห้า turn นะครับเอาขอไปฮะ monster เป้าหมายที่เราเลือกโจมตีนะครับจะได้รับ debuff ห้า turn นะครับ ส่วนตัวซีดานเองจะได้รับ buff เพิ่มค่า Max Brave ขั้น ห้า นะครับจำนวน หก turn นะครับ แล้วก็หลังจากที่เรากดสกิล อี เอ็กซ์ ไปแล้วนะครับ จะทำการอัปเกรด command ตี Brave ให้เป็นเวอร์ชันขโมยนะครับ สำหรับตัว debuff ประจำตัวของซีดานนะครับ ก็จะมีค่ามีความสามารถ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ ลดค่า Attack นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่ สอง ลดค่า Max Brave นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก ต่อมาเรามาดู command ตี Brave นะครับเวอร์ชันขโมยอันนี้กันนะครับ สำหรับ command ตี Brave เวอร์ชันนี้นะครับจะทำการลด Brave เป้าหมายที่เราเลือกโจมตีนะครับให้เหลือศูนย์นะครับส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave สามฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดหกครั้งนะครับซึ่งการตี Brave เอาขอไปฮะการตีเลือดหกครั้งเนี่ยจะไม่เสีย Brave ตั้งต้นของซีดานนะครับ แล้วก็ buff บนหัวของซีดานจะบวกหนึ่งทุก buff นะครับสำหรับ command นี้จะได้ turn ต่อเนื่องทันทีนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ command ตี Brave ก็จะกลับมาเป็นเวอร์ชันตี Brave ปกติแบบนี้นะครับ ต่อมาเรามาดู skill อ่า skill หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ skill หนึ่งเวอร์ชันบวกนะครับจะทำการตี Brave สองฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดแปดครั้งนะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ส่วนตัว monster เองจะได้รับ debuff T นะครับจำนวนห้า turn นะครับแล้วก็ได้รับ debuff ลดค่า speed จำนวนหก turn นะครับส่วนตัวซีดานจะได้รับ buff T นะครับจำนวนห้า turn และได้รับ buff เพิ่มค่า speed หก turn นะครับสำหรับ skill หนึ่งมีเร่ง turn ด้วยนะครับ มีเร่ง turn ด้วยมี buff เพิ่ม speed ด้วยตัวของซีดานก็เลยไวนะครับ ต่อมาเรามาดู buff ประจำตัวของซีดานอันนี้นะครับซึ่งความสามารถเนี่ยอย่างน้อยเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Attack นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเพิ่มค่า Max Brave เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสามารถจริงๆจะไปอยู่ที่ Special Buff นะครับ สำหรับ skill สองเวอร์ชันบวกนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองสองครั้งนะครับแล้วทำการตีเลือดหนึ่งครั้งหลังจากนั้นนะครับจะทำการตี Brave สองฮิตแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกโดยจะโจมตีแบบนี้อีกหกครั้งนะครับเท่ากับว่า skill สองเนี่ยจะทำการตีเลือดเจ็ดครั้งนะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับเป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน monster นะครับจะได้รับ debuff T นะครับทั้งหมดจำนวนห้า turn นะครับแล้วก็ได้รับ debuff ลดค่าพลังป้องกันห้า turn นะครับส่วนตัวซีดานเองจะได้รับ buff T ห้า turn และได้รับ buff เพิ่มค่าพลังป้องกันห้า turn สำหรับ skill สองมีเร่ง turn นะครับ สำหรับสกิล หกสิบห้า นะครับ มีผลให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับอ่าอย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Overflow สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สามนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสกิล แอล ดี นะครับ อย่างแรกนะครับ จะทำการยกเลิกสถานะเบรกเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะทำการตี Brave หมู่ สาม ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็ทำการแปะ debuff ทีใส่ monster ทั้งหมดนะครับจำนวน ห้า turn นะครับ ส่วนตัวซีดานเองจะได้รับ Special Buff นะครับจำนวน สิบสี่ turn แล้วก็ แอล ดี เนี่ยใช้สกิลฟรีแล้วก็อัปเกรด command ตีเลือดให้เป็นเวอร์ชันสกิล แอล ดี เหมือนกับ อี เอ็กซ์ เลยนะครับ ที่ผมยังไม่กดสกิล หกสิบห้า เนี่ยก็เพราะว่าจะให้ดูว่าหลังจากที่กดแล้วมันเป็นสกิลฟรีนะครับ ก็เลยไม่กด นี่ฮะเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลยนะครับสกิลฟรีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น command ตีเลือดเวอร์ชันสกิล แอล ดี นะครับ Solution ไนน์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัว Special Buff กันก่อนนะครับ สำหรับตัว Special Buff เนี่ยมีผลให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเพิ่มค่า Overflow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามเพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่เพิ่มค่า Brave Damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ห้าเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังตีเลือดนะครับ นั่นหมายความว่าตัวซีดาน Brave จะไม่เหลือศูนย์นะครับ ถ้าเกิดเราโจมตี monster ที่มี debuff บนหัวนะครับ จะได้ค่าสองอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างที่หกเพิ่มค่า Brave Damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอย่างที่เจ็ดเพิ่มค่า เอช พี Damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดเรา break monster ได้นะครับ เราจะได้ค่าความสามารถของที่อ่าอย่างที่แปดนะครับ ความสามารถที่แปดก็คือเมื่อเราเบรกได้จะทำการลบ turn monster ตัวนั้นนะครับ พร้อมกับได้ turn ต่อเนื่องทันที แล้วก็ turn ต่อเนื่องที่ได้เนี่ยจะเป็น free turn นะครับ ไม่เสีย action นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Special Buff ซีดานนะครับ สำหรับ command ตีเลือดเวอร์ชันสกิล แอล ดี นะครับ จะทำการยกเลิกสถานะเบรกเป้าหมายที่เราเลือกก่อนนะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave สองฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ สำหรับตัว command ตีเลือดเวอร์ชันนี้นะครับ เมื่อกดไปแล้วจะได้สกิลฟรี แล้วก็ buff บนหัวเนี่ยบวกหนึ่งนะครับ พร้อมกับมีเร่ง turn นะครับ หลังจากที่โจมตีไปแล้วนะครับ command ตีเลือดก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมเหมือนกับ command ตี Brave เลยนะครับ นี่นะฮะก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ skill ฟรีต่อเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดู skill FR กันนะครับสำหรับตัว skill FR นะครับจะทำการยกเลิกสถานะ break monster ทั้งหมดก่อนนะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หมู่ หก ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ หลังจากนั้นจะทำการแปะ debuff T ให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน ห้า turn นะครับ แล้วก็มี debuff ลดค่าพลังป้องกัน ลดค่า speed นะครับจำนวน หก turn นะครับ ส่วนตัวซีดานเองจะได้รับ buff T นะครับจำนวน ห้า turn แล้วก็ได้รับ buff เพิ่มค่าพลังป้องกัน และเพิ่มค่า speed หก turn นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม burst ของซีดานเนี่ยมันถึงมีแค่ หก turn นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำเขียวนะครับ ถ้าทำเขียวมันจะเป็น เจ็ด turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขของ FR กันนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันที่ FR Mode หรือว่า FR Effect นะครับสำหรับ FR Mode มีเงื่อนไขว่าให้เราโจมตี monster ที่มี debuff บนหัวนะครับ เราจะได้ค่า สอง อย่างดังนี้นะครับ ค่าที่ หนึ่ง เพิ่มค่า HP Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าที่สองนะครับ เพิ่มค่า HP Damage Limit อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเงื่อนไขเปอร์เซ็นต์ HP Bonus นะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่ หนึ่ง เมื่อเราโจมตี debuff นะครับ จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเงื่อนไขที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็น debuff ของซีดาน แต่ตัวเกมบอกแค่ว่าเป็น debuff เฉยๆนะครับ ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ส่วนเงื่อนไขที่สองนะครับ เมื่อโจมตี monster break หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับ จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไข FR ของซีดานคือง่ายมากเลยนะครับ นี่ได้แล้ว เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูความสามารถของ buff burst กันต่อเลยนะครับ ซึ่งเป็น buff สุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับความสามารถของ buff burst นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ turn นะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ burst ธรรมดา และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ burst เขียวนะครับ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Overflow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ burst ธรรมดา และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ burst เขียวนะครับ อย่างที่สี่ เพิ่มค่า HP Damage Limit นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อาวุธ burst เขียว และอย่างที่ห้านะครับ เพิ่มค่า HP Damage Limit เฉพาะซีดานนะครับ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ห้าเนี่ยต้องเป็น burst เขียวนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราโจมตี monster ที่มี debuff บนหัวนะครับ เราจะได้ค่าความสามารถที่ หก นะครับ ก็คือเพิ่มค่า เอช พี Damage นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ burst ธรรมดา และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ burst เขียวนะครับ ถ้าเกิดซีดานนะครับ สามารถแปะ debuff ใส่ monster ได้นะครับ เราจะได้ค่าความสามารถสุดท้ายนะครับ ก็คือเมื่อโจมตีแล้ว แล้วทำการแปะ debuff ตัวซีดานจะทำการเติม Brave และเติมเลือดให้กับฝั่งเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง Brave เนี่ยก็คำนวณจาก เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ แต่เลือดเลือดเนี่ยคือได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ ของ เมอ่า Max เอช พี ของตัวละครตัวนั้นเลยนะครับ สำหรับเงื่อนไขนี้ก็ต้องเป็น burst เขียวเช่นกันนะครับ อ่า ขอขยายความเงื่อนไขที่ เจ็ด นิดนึงนะครับ burst เขียวเนี่ยคือสำหรับเงื่อนไขของเติม Brave นะครับ แต่ว่าเติมเลือดเนี่ยต่อให้ไม่เขียวก็ได้อยู่แล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ Call Ability กันนะครับ ก็เริ่มที่คอเงินนะครับ สำหรับคอเงินไม่มี Special Effect นะครับ จะออกมาโจมตีพร้อมกับทำการแปะ debuff ประจำตัวนะครับ ต่อมาคอทองนะครับ สำหรับคอทองมี Special Effect ทั้งหมด สาม turn นะครับ ความสามารถให้กับตัวคนเรียกเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สอง เพิ่มค่า Overflow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สาม เพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับความสามารถของ Call Ability ก็มีเท่านี้เลยนะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นตัวซีดานนะครับ ก็จะเล่นกับ mechanic ของตัวเขานะครับ เช่นการเบรกแล้วลบ turn การเบรกแล้วได้ turn ฟรีนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวบอสเนี่ยมี Brave ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากด skill ที่เป็น skill ที่ไม่มีการยกเลิกสถานะเบรกนะครับ เช่น skill หนึ่ง skill สอง skill อี เอ็กซ์ นะครับ อ่าอย่างตอนนี้ skill อี เอ็กซ์ มันเต็มเนี่ยเราก็สามารถกด อี เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ ทีนี้พอเรากดไปแล้วนะครับอ่าเราก็มากด command ตี Brave ที่มี Instant Turn ต่อเลยนะครับ อันนี้นะฮะ จริงๆเราจะกดหรือไม่กดก็ได้นะครับ เพราะว่า command นี้เนี่ยจะไม่หายไปจนกว่าเราจะกดนะครับ ถ้าเรากดแล้วมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ แค่นั้นเลย แต่เราจะเราจะได้อ่า damage ฟรีแล้วก็ได้ turn ต่อเนื่องแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิด Brave บอสมันไม่มีแบบนี้นะครับ แต่เราต้องการที่จะลบ turn บอสนะครับ ให้เรากด skill แอล ดี หรือว่า skill เอฟ อาร์ นะครับ แล้วก็จะมี command ตีเลือดเวอร์ชัน แอล ดี อีกอันนึงนะครับ ที่สามารถยกเลิกสถานะเบรก monster ได้เพื่อทำการลบ turn ก่อนนะครับ อ่ะทีนี้เราต้องการอ่า ถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ต้องเบิ้ลการลบลบอ่าลบ turn ก็ได้นะครับ ให้เรากด skill หนึ่งหรือ skill สองเพื่อที่จะเอา damage ให้คุ้มค่าที่สุดก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้งก skill ก็จะกดอ่าลบ turn ต่อได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เราต้องการลบ turn ก็กด command ตีเลือดเวอร์ชัน แอล ดี ต่อเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่าก็จะลบไปอีกนะฮะเห็นไหมครับว่า turn ซีดานนี่มารัวๆแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ skill ฟรีอีกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกได้นะครับว่าเราจะกด skill ฟรีก่อนหรือว่ากด skill อี เอ็กซ์ นะครับ ก็อยู่ที่แต่ละคนจะเลือกใช้ตามสถานการณ์ในตอนนั้นเลยนะครับ สำหรับวิธีการเล่นซีดานเนี่ยหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเล่นกับการเบรกนะครับ แล้วก็เล่นกับ mechanic turn ฟรี instant turn อะไรพวกนี้นะครับ นี่นะฮะก็ต่อเลยนะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวพอตัว Special Buff จะหมดเนี่ยเราก็ค่อยกด skill แอล ดี ใหม่นะครับ เพื่อที่จะต่อระยะเวลาของ Special Buff นะครับ ตัว Special Buff เนี่ยอันนี้คือสำคัญเลยนะครับ เพราะว่า Special Buff ให้ค่าต่างๆเยอะมากนะครับ เยอะกว่า buff ประจำตัวที่อยู่บนหัวของซีดานอันนี้อีกนะครับ มากกว่า buff T อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคืออย่าให้ Special Buff หมดนะครับ ที่เหลือก็เล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ต่อมาเราก็มาดูคนที่เปิด burst ใหญ่ของซีดานกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำ burst เขียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย turn ใน burst phase ผมจะมีแค่ หก turn นะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ทำ burst เขียวจะมีเจ็ด turn นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ได้กด skill ให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า กด skill อะไรบ้างนะครับสำหรับการเปิด burst ใหญ่จะมี สอง แบบนะครับ ก็คือแบบแรกเนี่ยบอสมาตัวเดียวนะครับ และแบบที่สองบอสมามากกว่า สอง ตัวขึ้นไปนะครับ สำหรับแบบแรกนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้า burst ใหญ่นะครับ เราอาจจะกด skill แอล ดี ต่อระยะเวลาของ Special Buff ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ command ตีเลือดเวอร์ชัน แอล ดี เนี่ยค้างไว้แบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเปิด burst ใหญ่นะครับ ทีนี้พอเรา setting อะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ turn แรกของ burst phase นะครับ ก็เป็น command ตีเลือดเวอร์ชัน skill แอล ดี นะครับ turn ที่สอง skill แอล ดี แล้วก็ turn ที่สามนะครับ เป็น skill หนึ่ง turn ที่สี่นะครับเป็น command ตีเลือดเวอร์ชัน แอล ดี นะครับ แล้วก็ turn ที่ห้าเนี่ยเป็นคอมอ่าเป็น skill อี เอ็กซ์ และ turn สุดท้ายนะครับก็จะเป็น skill FR นะครับ ที่ผมเลือกใช้ command ตีเลือดเวอร์ชัน แอล ดี เนี่ยเป็นเพราะว่ารอบการตีเลือดเนี่ยมันเท่ากับ skill หนึ่งนะครับ แต่ว่ามีการลบ turn เพิ่มขึ้นมานะครับ เท่ากับว่าเราจะลบ turn บอสเพิ่มขึ้นอีก สอง ครั้งใน burst phase นะครับ แล้วก็ skill แอล ดี ลบอีก หนึ่ง ครั้งเป็น สี่ แล้วก็ FR ลบอีก หนึ่ง ครั้งก็เป็น ห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการโจมตีแบบบอสมาตัวเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูแบบบอสมา สอง ตัวนะครับสำหรับบอสมา สอง ตัวเนี่ย ผมก็แนะนำว่าก่อนที่จะเปิด Burst Phase นะครับ ให้กดสกิล แอล ดี ก่อนเพื่อ break monster แล้วได้สกิลฟรีนะครับ ทีนี้พอเราเข้า Burst Phase มาปุ๊บนะครับ เราจะมีสกิลฟรี หนึ่ง ครั้งนะครับ turn แรกเนี่ยก็จะกดสกิลสองนะครับ เพราะว่ามี damage ออกข้างนะครับ ถึงแม้ว่ารอบการตีเลือดเนี่ยจะน้อยกว่าตัวสกิลหนึ่ง สอง ครั้งนะครับ เพราะว่าตีเลือดแค่ หก ครั้ง แต่ว่ามันก็มี damage ออกข้างก็ยังพอถูไถกันได้อยู่นะครับ ในกรณีที่เราอยากได้ damage ออกข้างนะครับ แล้วก็ turn ที่สองนะครับให้กดสกิล แอล ดี นะครับ turn ที่ สาม กับ turn ที่สี่เนี่ยก็กดสกิลสองไปนะครับ เพราะว่ามันได้สกิลฟรี ใน turn ที่สาม turn ที่สี่ก็จะเป็นสกิลปกติ ส่วน turn ที่ห้าก็กดสกิล อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ turn สุดท้ายเนี่ยกดสกิล เอฟ อาร์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการ กดสกิล บอสมาตัวเดียวกับบอสมา สองถึงสาม ตัวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การกดสกิลใน Burst Phase เนี่ยไม่มีอะไรตายตัวนะครับ มันอยู่ที่ การกดของแต่ละคนนะครับ เพียงแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็ แนะนำเป็นเป็นการกดแบบนี้ไปนะครับ ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การให้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปรีวิวอาวุธ เอฟ อาร์ และอาวุธ Burst ของซีดานก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ